สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม เสร็จจากภารกิจเสื้อก็ หนัง ลบร้อนนะครับ ยามบ่ายนี่อากาศร้อน ก็เลยไปเอาดีดีมาครับ นี่ชอบจริงครับกับน้ำ นี่ลุงเดียพูกยาวไม่ได้นะ เราพูกยาวถึง เล่นแต่น้ำ นี่นะนี่นี่ก็ต้องให้สั้นเลยครับ ซน ซนเกิน ดุกดิกก็อยู่กับแม่ก็ครับ ตอนไม้เสียนั่นหมดครับเขากัดยำหมด เห็นไหมครับเปลือแป๊บเดียว มีเด็กยับเล่ครับผม มีเด็กแอบแอบมองอยู่ครับ <laughs> มีเด็กแอบมอง <laughs> มีเด็กแอบมอง <laughs> นี่ครับ นี่ตรงหนังเป้าอยู่ตรงนี้ อืม อยู่นี่แหละไม่ร้อนเนาะ เอ้ย นอนเล่นอยู่นี่แหละ อืม นอนเล่นอยู่นี่แหละ ลำไปห้าแต่ต้นไม้ครับ อยู่นี่แหละมันไม่ร้อนน้อง อืม ถ้ามีคนอยู่เขาจะไม่ร้องโวยวายครับแต่ถ้าไม่มีคนเรียบร้อยครับ ถึงจะไม่รู้จะพาไปไหน นั่นแหละครับแดดร้อนลมตกนั่นเลย ตั้งแต่ป่าก็ออกไปเล่นตรงหน้าแล้วครับ เรื่องอาบน้ำไม่ต้องเป็นห่วงกับ เอฟ ซี โดดเองเลยครับตุ้มตุ้มตุ้มกับอาบน้ำเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวลุงเดีย ใต้ดูทีครับ เราส่วนมาก ไม่ได้จับกลองสักทีนะครับเวลาเขาแอบลงไปเล่นน้ำ <laughs> แต่นี่ลุงเนี่ยผูกสั้นนะครับผูกยาวไม่ได้ครับต้นไม้เละหมดแล้วครับ ซนเกินครับ นี่ต้องใช้ safety ไปอย่างดีครับ พอดีปลอกคออันเก่าที่ว่าติดมาจากฟาร์มมันนะมันเล็กแล้วครับ มันรัดครับเห็นไหมครับ เนี่ยรัดรัดที่ก้นตรงนี้ครับเป็นกิ้วอยู่เลยครับ ก็เลยได้ บ่อโตนสั่งตัวนี้มานะครับ กับสายจูง กินยาเห็บมัดไปแล้วนะครับป้องกันนะครับ ดื้อครับ ไม่ไหว นี่ลุงเดียอยากให้เขารู้จักรถนะครับลบรถลบได้แล้วก็ ไอเรื่องนี้ครับสำคัญ เรื่องกินไปตัวนี้ครับกระดุงกระดูกนี่ครับ ไม่รู้ทำปรือดีครับ ถ้าเราอีบอก คนที่เข้ามาที่บ้านเราก็เกรงใจครับผม ก็ต้องพยายามเก็บเองครับ ต้องระวังเอาเอง เห็นไหมครับ เขี่ยเล่นหมดเลยครับดูนะครับ ซนเกินครับ เออ ดูซนพูดไม่ใจฟัง มาไม่ไม่ ไม่ออกลาย อยู่ไปอยู่ไป โอ้ มันซนธรรมชาตินะ ธรรมชาติเด็กนะเพราะมานี่มันขี้เล่นขี้ซนอยู่แล้วครับผม ตึงเพราะฉะนั้นมันตึงต้องมีรั้วรอบขอบชิดไง คือถ้าปล่อยก็เหมือนเสียโดแบบนี้ครับ นัวเห็นนาเสียโดเวลาหิวจริงๆถึงจะกลับมาบ้าน หรือว่า ง่วงนอน นอกนั้นแต่ว่าเสียโดฟื้นขึ้นมานี่คือไม่มีทางได้เห็นหน้ากับแต่ละวัน อืม ลุงเดียต้องลำสั้นนะครับ เอฟ ซี อย่าว่านะต้องปลูกให้สั้นนะ ปลูกต้นไม้เรียบร้อยหมดครับ ดูกับ เอฟ ซี ต้นไม้อันเละเละ เละหมดแล้วครับ นี่ก็เล่นอยู่กับแม่ก็แล้วครับผม
เด็กโคงแก่แล้วดูขวดนม
ดูครับ ดูดู อืมชอบดูดกวนนมครับ
ขอก่อน
อากาศมันร้อนครับอย่างพาเด็กๆไปเล่นไม่ได้
ขอ ขอ ขอมือ ขอมือ ขอ <laughs> ขอ ขอลูก ขอมือ
อืม
ขอมือ ขอมือก่อน ตีเดี๋ยวตีไอ้แสมาแสแส แสอยู่แส
อืม
ตีบักอ้วนก่อน ขอมือก่อนลูกขอมือก่อน ขอมือ
ชอบจริงอะครับกับกวนกวนนมอันนี้ เล่นไม่ได้
อ้วน
อืม อืม
เสร็จเลย แกแล้วดูขวดนม หือ
เนี่ยนอนอยู่กับแม่ครับนอนอืดอยู่เหมือนปลา ขี้เกียจว่ายน้ำครับ มันร้อนกันครับผมไม่รู้จะไปไหนครับผม อ่าได้ยินเสียงดีๆเลย ได้ยินเสียงดีๆแอบซองอ่ะแอบซองอ่ะ อืม อืม เอามานี่วัน เอามานี่เอามานี่เอามานี่เออเล่นนะนี่ นี่อืม
เอายืน
เอายิงกันมาเออ อ่ะ อืมเอา อ่ะ เอา
ขอมือขอมือ ขอมือหอมแก้มหอมแก้ม
เอา
หอมใคร
เอา
ไม่รู้บอกหอมใคร
หอมแก้มไก่
หอมแก้ม
หอมแก้มไก่ หอมแก้มไก่
ขอมือขอมือ
ขอมือก่อนเดี๋ยวเอาขอมือก่อนเดี๋ยว
หอมแก้ม
อ่าข้างนี้ด้วย ข้างนี้ด้วยอืมอืม อืม หอมแก้มแม่ก่อนไปเดี๋ยวไป หอมแก้มแม่ก่อนไป ไปหอมแก้มแม่ให้ดูก่อนไป ไปเร็วไป ไปเร็วไป อืม ไปเร็วไป
หอมแก้ม
หอมแก้มก่อนไปเร็วไปหอมแก้มแม่ก่อนไป อืมอารมณ์สิ เดี๋ยวเอาไม่ ไม่ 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 เอา อืม เอาเอาเอาไปที่แม่เอา เอาครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมติดตามช่องลุงเดียนะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เนี่ยเด็กดื้อสองสองตัวครับผม ดื้อสุดยอด แล้วก็ติดตามช่องป้านางนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็เพจด้วยนะครับผมก็ชื่อเดียวกันครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม เดี๋ยวลุงเดียเดินไปดูจังที่ฟ้าห้องน้ำนิดนึงครับไปถึงไหนแล้ว สวัสดีครับผม